สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ หรือกุนขแมร์ International Federation ประกาศยืนยันว่าจะมี หก ชาติอาเซียนส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ค่ะ หรือแคนโบเดีย สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยกุนขแมร์จะมีชิงชัย สิบสอง รุ่น จากจำนวนยอดนักกีฬาสำหรับ หก ชาติที่ลงทะเบียนส่งชื่อนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในครั้งนี้ ประกอบด้วยเจ้าภาพกัมพูชา ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม นอกจากนี้ยังมีมาเลเซียที่เตรียมพร้อมจะลงทะเบียนนักกีฬาเข้าร่วมด้วย โดยทั้งหมดเป็นชาติสมาชิกของสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติค่ะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ สหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ International Federation of Muay Thai Association หรือ อี เอฟ เอ็ม เอ ค่ะ ประกาศห้ามไม่ให้ หก ชาติสมาชิกอาเซียนส่งนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยกุนขแมร์ซีเกมในครั้งนี้ค่ะ ประกอบด้วยสิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม และไทยค่ะ มิเช่นนั้นจะโดนโทษแบน หนึ่งถึงสอง ปี ทำให้ตอนแรกเหลือเพียง สาม ชาติเท่านั้น ที่จะลงแข่งนำโดย กัมพูชา ลาว และเมียนมา จนไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ค่ะ ล่าสุดสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาตินะคะ ออกมาระบุว่าทุกชาติที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วม ไม่กลัวคำขู่บทลงโทษแบนจากทางสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ หรือ อี เอฟ เอ็ม เอ ค่ะ